อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
สื่อนอกตัดเกรดแนวรุกไทย ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรในเกมฟาดแข้งกับแบล็คเบิร์นโรเวอร์ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรลงสนามล่าสุดช่วยต้นสังกัดเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 ลงสนามพบกับแบล็คเบิร์นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 เกมดังกล่าวเจ้าตัวถูกส่งลงเป็นตัวจริงสวมเสื้อเบอร์ 10 ยืนในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ตัวทำเกม เลสเตอร์มีโอกาสบุกลุ้นจบสกอร์มากมายแต่น่าเสียดายที่เลสเตอร์ชุด U23 พ่ายต่อแบล็คเบิร์นโรเวอร์ที่ใช้โอกาสได้ดีกว่าไป 1-3 ล่าสุดสื่อนอกตัดเกรดธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแนวรุกชาวไทยที่ได้รับคะแนน 6.8 คะแนนมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของทีม นัดถัดไปธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเตรียมลงสนามช่วยเลสเตอร์ชุด U23 พบกับดาร์บี้เคาน์ตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์เวลา 2 นาฬิกา ทางนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรลงสนามให้กับเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 ภายใต้การนำทัพของสตีฟ บีเกิลโฮไปแล้ว 13 นัดทำไป 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ ธนวัฒน์คือหนึ่งในนักเตะไทยบนลีกยุโรปที่อากิระนิชิโนะติดตามดูฟอร์มอย่างต่อเนื่องเพื่อดึงตัวเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคต มาซาทาดะ อิชิอิเฮดโค้ชญี่ปุ่นของสมุทรปราการซิตี้ยอมรับ SCG เมืองทองแข็งแกร่งจริงๆและก็เสียดายที่ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ได้เป็นครั้งแรกในถ้วยช้างเอฟเอคัพหลังต้องปราชัยต่อกิเลนผยองไปแบบฉิวเฉียด 0-1 อดีตกุนซือผู้พาคาชิมะแอนเลอร์คว้าแชมป์เจลีกกล่าวว่าการได้เข้ามาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายเราคาดหวังว่าจะเข้ารอบต่อไปเพื่อจะมาเล่นในเดือนเมษายนแต่เราก็ตกรอบซึ่งถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดาย ต้องยอมรับว่าเมืองทองเป็นทีมที่แข็งแกร่งการมาเจอกับพวกเขาไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างเกมนี้เราสร้างโอกาสมากมายในการจบสกอร์เพื่อเป็นประตูแต่เราก็พลาดไป ดาวิดโรเชล่ากองหลังกัปตันทีมการท่าเรือขอโทษแฟนสิงห์เจ้าท่าที่ต้องตกรอบช้างเอฟเอคัพซึ่งมันอาจเป็นนัดสุดท้ายของเขาในถิ่นแพสเตเดียม ตลอด 120 นาทีจนถึงช่วงยิงจุดโทษผมและเพื่อนร่วมทีมทุกคนพยายามกันอย่างเต็มที่แล้วแต่บางครั้งผลการแข่งขันก็ไม่เป็นไปอย่างที่หวังไว้ และในฐานะกัปตันก็ต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะให้ได้ โดยมีการคาดเดากันว่าการที่การท่าเรือแพ้จุดโทษบุรีรัมย์อาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายของดาวิดโรเชล่าในการลงเล่นให้กับการท่าเรือ FC เพราะเขาจะหมดสัญญากับทีมในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ และในฤดูกาลนี้เขาจะไม่มีชื่อลงเล่นในไทยลีกด้วย ส่วนในราย AFC Champions League ก็คาดว่าทีมจะไม่ใส่ชื่อเขาลงเล่นทำให้โรเชล่าอาจจะไม่มีเกมไม่ได้ทำการแข่งขันอีกแล้วในซีซั่นนี้